สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่า BLACKPINK โดนแซะหลังโชว์บนเวทีระดับโลก หนีไม่พ้นคำวิจารณ์หรือคอมเมนต์แซะอยู่ดีสำหรับนักร้องสาวคนดังอย่างลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK เพราะในงานระดับโลกอย่าง Coachella 2023 ที่สาวๆได้ตั้งใจโชว์กันอย่างเต็มที่ รวมถึงโชว์เพลงเดี่ยวของตนเองบนเวที แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลิซ่านั้นน่าจะฝึกร้องสดมากกว่าลิปซิงค์เหมือนนักร้องระดับโลก โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าดีทุกอย่างไม่หักเลยร้องสดดีเต้นดี inner สุดทุกคน อีกท่านบอกว่าติ่งที่ไม่อยากเห็นคนอื่นได้ดีนี่หว่า ติ่งเห็นแก่ตัวเชียร์ครับลิซ่าฝึกเยอะๆร้องสดให้ได้ผมจะเชียร์จะได้อยู่เป็นตำนานไปนานๆครับ อย่าหยุดพัฒนานะครับ อีกท่านบอกว่าเขาลิปซิงค์ด้วยไม่ใช่เหรอครับ ถ้าร้องสดทั้งเพลงผมว่าจะสุดยอดเลยนะ ฝรั่งชอบคนเก่ง ถ้าลิซ่าร้องสดทั้งเพลงนะ ฝรั่งทั้งรักทั้งหลงมากกว่านี้แน่นอน อีกท่านบอกว่าติ่งงี่เง่ามากแล้วระดับโลกเขาร้องสดกันหมดครับ อย่าเชียร์แล้วพาน้องไม่พัฒนาครับ เขากำลังพูดให้น้องฝึกเยอะๆ จะได้ร้องสดได้ทั้งเพลงไปเลย อีกท่านบอกว่าหือระดับโลกก็ใช้ลิปซิงค์นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าร้องสดก็หอบดี ทั้งร้องทั้งเต้น ต่อให้เป็นชายฝรั่งยังเหนื่อยเลย อยากให้พัฒนาเข้าใจ แต่นึกถึงกายภาพหน่อยจ้า อีกท่านบอกว่าเขาไม่เรียกติ่งงี่เง่าค่ะ เขาเรียกพูดตามความจริง ไม่มีใครร้องสดทั้งเพลงแล้วเต้นไปได้ด้วยหรอกเนาะ คุณพี่ควรไปทำความเข้าใจมาใหม่ อีกท่านบอกว่าเขาไม่ได้งี่เง่าหรอกจ้า เขาอธิบายเนาะ ถ้าจะให้ร้องสดจนจบเพลง จะเอาแรงที่ไหนไปร้องเพลงต่อไปล่ะคะ ลิซ่าไม่ได้ร้องเพลงเดียวเนาะ อีกท่านบอกว่าจริงเตงคือ get feel ป้า ทำดีแค่ไหนเขาก็ติอา จ้องแต่ติชมหน่อยมันจะตายไหม จะเอาขนาดไหนกัน คนนะเฮ้ยขีดจำกัดอะ เฮ้อท้อแทนมาว่างี่เง่าไปอีกโอ้ยเนาะ อีกท่านบอกว่าน้องอย่าคิดว่าทุกอย่างที่น้องทำไม่เคยสำเร็จแล้วลิซ่าจะทำไม่ได้สิครับ ลิซ่าพัฒนาขึ้นเยอะมากจาก World Tour ร้องสดน้อยกว่าครั้งนี้อีกครับ อีกท่านบอกว่าใช่สงสารน้องเลย อะไรอะไรก็ดราม่าไปหมด feel แบบอย่ากดน้องบอกน้องต้องพัฒนาให้เหมือนคนอื่น น้องมาขนาดนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว นี่เขาก็เรียกว่าระดับโลกละรำคาญพวกแบบนี้เป็นต้น เรียกได้ว่างานนี้ก็เกิดการถกเถียงกันสนั่นเลยล่ะครับ เพราะหลายคนก็มองว่าเวทีระดับโลกจะต้องโชว์ไม่พักทั้งร้องทั้งเต้นแบบนั้น ถ้าจะใช้การลิปซิงค์ช่วยจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร รวมถึงมองว่านักร้องระดับโลกก็ใช้ลิปซิงค์เหมือนกัน ในขณะที่หลายคนก็เห็นใจลิซ่าที่แม้จะปีนขึ้นไปได้สูงแค่ไหน แต่ก็ยังไม่พ้นคำวิจารณ์หรือคอมเมนต์แซะจากคนชาติเดียวกันอยู่ดี ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ